ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยตอนไหนให้ เหมาะสมที่สุดดีที่สุดนะครับสำหรับต้นทุเรียน การใส่ปุ๋ยที่ ดีที่สุดเหมาะที่สุดนะครับ ก็คือใส่ในช่วงที่ ใบเป็นระยะ หางปลาทูถึง ฝักดาบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพยายามใส่ ช่วงที่ใบอยู่ในระยะแบบนี้นะครับ เหมือนกับของผม ก็คือจะเป็น หางปลาทู และฝักดาบ นะครับ การใส่ปุ๋ยในระยะนี้ข้อดีก็คือว่า ระยะใบจากระยะนี้นะครับ หางปลาทูถึงฝักดาบนี่ กว่ามันจะกลางมันจะใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 10 วันนะครับ ซึ่งช่วง ที่ใบกลางนี้นะครับ ทุเรียนจะต้องการ สารอาหารต้องการธาตุอาหารมากที่สุดนะครับ ในช่วงใบกลาง เราใส่ปุ๋ยเข้าไปในระยะนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 7-10 วันนะครับ กว่าใบจะกลางใบกลางนี่ทุเรียนต้องการสารอาหารต้องการธาตุอาหารเยอะนะครับ เราใส่ตอนนี้ใบระยะนี้ กว่าที่ใบจะกลางนะครับ ทุเรียน จะทำการดูด สารอาหารในช่วงนั้นพอดีนะครับ ช่วงที่ใบกลาง เพราะว่าการใส่ปุ๋ยทางดินนี่ใส่ไปแล้ว ทุเรียนจะไม่ได้รับเลยนะครับ ต้องรอประมาณ 7 วันถึง 15 วันกว่าทุเรียนจะได้ดูดขึ้นไป หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ ของต้นทุเรียนนะครับ เราใส่ช่วงนี้ มันจะไปพอดีทุเรียนได้ดูดขึ้นไปใช้ ในช่วงที่ใบกลางพอดีนะครับ ซึ่งช่วงที่ใบกลางตามที่พูดมาแล้วก็คือ ทุเรียนจะต้องการ สารอาหารต้องการธาตุอาหาร ปริมาณที่มากนะครับในตอนนั้น การใส่ปุ๋ยที่ถูกจังหวะนะครับ จะทำให้ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปมีประสิทธิภาพสูงสุด ทุเรียนสามารถนำไปใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราใส่ในช่วงอื่นที่ไม่ถูกจังหวะ มันก็เหมือนกับเราเอาเงินมาสาดทิ้งนะครับ อาจจะได้บ้าง แต่ก็ได้ไม่เต็มที่ได้ไม่เต็มร้อย นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ทำสวนทุเรียน ควรจะดูจังหวะนะครับให้ดี กับการที่เราจะใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะทำให้ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไป ทำงานได้อย่างเต็มที่ต้นทุเรียนดูดได้อย่างเต็มที่ นะครับ สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่รู้ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับวิธีนี้ แต่สำหรับท่านไหนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยผ่านได้ ครับ ส่วนช่วงที่ใบ อ่อนแบบนี้นะครับเพิ่งแตกมาแบบนี้ ก็ควรจะพ่น ยาเพลี้ยยาหนอนไปด้วยนะครับ ตามที่เคยพูดมาแล้วในหลายๆคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเน้นย้ำถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยช่วงไหนใส่ปุ๋ยตอนไหนที่จะ เหมาะสม และดีที่สุดสำหรับต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับระยะ ใบเป็นหางปลาทูถึงฝักดาบแบบนี้นะครับ บางคนก็เรียกหางปลาทูบางคนก็จะเรียกดาบใบดาบนะครับลักษณะจะคล้ายๆดาบ ก็ใส่ตอนนี้นะครับพยายามใส่ปุ๋ยใส่ยังไงก็ได้นะครับใส่ให้พร้อมกันทั้งสวนนะครับอย่าใส่แล้วเว้นหลายๆวัน ควรจะให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับทั้งสวน ทุเรียนเราจะได้ พร้อมนะครับพร้อมกัน การแตกยอดการอะไรก็จะพร้อมกันมันจะง่ายกับการบริหารจัดการนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มาให้ความรู้ สั้นๆนะครับ สามารถติดตามหาความรู้ เรื่องการทำสวนทุเรียนได้จากช่องสวนทุเรียนมิงค์หม่อน นะครับ เทคนิคดีๆสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่เริ่มจะทำสวนทุเรียนนะครับ เข้ามาดูเทคนิคดีๆจากช่องผมได้นะครับ เอาแบบวิธีบ้านๆนะครับส่วนมากผมจะไม่หลักการเยอะ นะครับเป็นสูตรเฉพาะสวนผมสวนคนอื่นแต่ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่สวนผม ผมก็ ทำแบบนี้มาตลอดนะครับ ก็ได้รับผลดีนะครับ ปุ๋ยที่ใส่เข้าไปก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ทุเรียนได้กินเต็มที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ